สมาชิก น้องๆนักกีฬาและแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมกิจกรรมวันนี้ทุกท่านนะครับ ก็ถือว่าเป็นปีที่2นะครับปีที่แล้วเราจัดที่นิกอ ที่เป็นภาพรวมใหญ่ๆอย่างนี้นะปีนี้ก็ที่ ปีที่แล้วที่ เกรียนพาร์คนะครับปีนี้ที่นิกอนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านสมาชิกชมรมจักรยานเนื่องด้วยว่าผมในฐานะที่ปีที่แล้วเพื่อนก็หลายท่าน สนับสนุนให้มารับผิดชอบเกี่ยวกับประธานชมรม ด้วยความสมัครใจบอกแล้วว่าปีที่แล้วถ้าทำแล้วต้อง โดยความจริงจังจริงใจทำแล้วเพื่อคนนครทุกคนทำแล้วเพื่อพวกเราทุกคนไม่ใช่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้พิสูจน์มา1 ปีกับทุกท่านก็คงจะเห็นแล้วว่าคณะกรรมการบริหารชุดนี้ก็ตั้งใจว่าจะทำชมรม ของเราให้เป็นแนวหน้าให้ทัดเทียมกับชมรมอื่นๆในจังหวัดนครศรีธรรมราชเพราะฉะนั้นชมรมจักรยานอย่างที่หมอพรชัยกล่าวแล้วตะกี้ว่าขณะนี้นะครับในปี 55 ผ่านไปปี 56 นี่ก็มีหลายกิจกรรมที่จะเข้ามาในของกิจกรรมของชมรมจักรยาน แต่เราไปในคณะกรรมการบริหารและสมาชิกทุกท่านทุกคนคิดว่า เมืองนครนี่ที่จัดกิจกรรมแข่งขันจักรยานที่ใหญ่ๆยังไม่เคยมี นะครับผมก็คือประกอบกับคุณหมอพรชัยมาตลอด หมอพรชัยก็นำเสนอทางสมาคมหอการค้าจังหวัดนครศรีธรรมราชว่าจะผลักดันการแข่งขันจักรยาน ทางเรียบนะครับเช่นเสือภูเขาและเสือหมอกของจังหวัดนคร นะครับก็เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วก็นั่งคุยปรึกษากันนะครับหาแนวทางผมคิดว่าหลายจังหวัดที่เขาทำเช่นสุราษฎร์เขาก็ทำมาแล้วนะครับหลายจังหวัดแต่นครเรานี่ยังไม่มีทั้งๆที่รู้ว่าจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนักปั่นนี่มากกว่าจังหวัดอื่นในภาคใต้แต่เราไม่เคยมีตรงนี้มาก่อนเลยเพราะฉะนั้นในฐานะที่ผมมาเป็นผู้บริหารหรือว่า ผู้นำองค์กรกันนี้คุยกับทีมงานตลอดว่าเราต้องทำให้เกิดให้ได้ในจังหวัดนครในปี 56 นี้นะครับหลายๆฝ่ายหลายๆส่วนเขาก็มองเราอยู่แต่ว่าเริ่มต้น นะครับเราก็พยายามทำให้ทุกคนรู้จัก อย่างที่เราปั่นเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ 30 ที่ผ่านมาพวกเรา ที่ได้ไปก็คงทราบและที่ไม่ไปก็คงจะเห็นว่า ไม่เคยคิดว่าปีนี้เราปั่นไป 85 คน เป็นขบวนที่สวยที่สุดใครไม่นึกว่าขาแรงต้องไปก่อนขาช้าต้องไปหลังของเราไม่มีเลยไปเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับสวยมากๆนะครับอันนี้คือต้องขอบคุณทีมทุกคนขาแรงก็หย่อนลงมาขาช้าก็ขึ้นไปนิดหนึ่งก็ไปกันด้วยกันนะครับอันนี้คือภาพลักษณ์ นะครับอันนี้คือทุกคนประทับใจว่าครั้งหนึ่งในชีวิต ปั่นไปถึงกรุงเทพหลายคนเดี๋ยววันนี้จะมาแสดงความรู้สึกนะครับให้เราฟังว่า ไม่เคยคิดว่าตัวเองจะปั่นไปกรุงเทพจริงๆเราปั่นมาทำมาปีที่3ปีที่4แต่เมื่อก่อนมันน้อยๆนะปีนี้มากปีหน้านี่อาจจะมากกว่าปีนี้อีกนะครับ86พรรษาในหลวงอาจจะ100 คนก็ได้นะครับอันนี้เราไม่จำกัดแต่เราว่าในฐานะที่ชมรมจักรยานนคร เราทำในนามชมรมจักรยานนะครับเพราะนั้น ฝากสมาชิกทุกท่านทุกคนช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยว่าถ้าใครสนใจปีหน้าก็ขอให้มาสมัครเป็นสมาชิกชมรมแล้วเราก็นำทีมไปและอีกอย่างที่เรียนได้ว่าปี 56 นะครับ ชมรมจะพยายามจะทำกิจกรรมให้สอดคล้องกับว่าตามที่ผมเคยเสนอท่านนายกพิชัยไป เมื่อต้นปีที่แล้วขอไปล้านกว่า สนับสนุนขอประมาณเขาให้มา100,000นะครับให้เกี่ยวกับนักกีฬาที่เรียกว่าโครงการ ลืมชื่อโครงการ เกี่ยวกับเยาวชนนะครับส่งเสริมนักกีฬาของเรานะครับอย่างนี้ก็บอกให้ทาง ทีมนักกีฬาต้องไปเขียนแผนและขอเบิกจากสมาคมกีฬานะครับในชมรมกีฬาให้ไป100,000แต่ว่าไม่เป็นไรปีเริ่มต้นเพราะเราไม่เคยได้มาก่อนแต่ขณะนี้เมื่อเราเป็นทีมเป็นชมรมชัดเจนเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าทุกคนนะครับเขาก็อยาก ช่วยเหลือ เช่นว่าเราไปกรุงเทพเทื่อนี้นะครับขอประมาณหลายหน่วยงานที่วันนี้ที่มาก็หลายท่านนะครับที่สนับสนุน เราทำในนามชมรมจักรยานนครศรีธรรมราชขอสนับสนุนไปเขาให้การสนับสนุน 20,000 บ้าง 30,000 บ้างนะครับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดให้ไป 50,000 นะครับหลายๆอย่างนี่คืองบประมาณที่เราขอจากภาครัฐเอกชนเพราะฉะนั้นปีหน้าผมคิดว่าคงจะดีกว่านี้และมากกว่านี้เพราะฉะนั้นขอฝากพวกเราทุกคนที่เป็นนักปั่นนะครับขณะนี้ก็เรายอมรับว่าสมาชิกของเรายังน้อยอยู่ขอให้สังกัดเป็นชมรมเถอะเราเสียเล็กๆน้อยๆอย่างน้อยเงินส่วนนี้เราก็ไปสนับสนุนนักกีฬา ดาวรุ่งของเราบ้างขณะนี้ชมรมไม่มีสตางค์นะยอมรับไม่มีที่ทำติ๊กเกอร์บ้าง ทำเสื้อบ้างทำ ป้ายที่ข้างหน้าติดภาพใหญ่ๆนะครับ300 บาทก็ส่วนหนึ่ง หักค่าใช้จ่ายแล้วเข้าชมรมนะครับคือต้องยอมรับว่าชมรมเพิ่งเริ่มต้นไม่มีตังค์ เพราะฉะนั้นต้องพูดโดยไม่อายใครเลยว่าถ้าชมรมอยู่ได้มันต้องมีงบประมาณด้วยและที่ผ่านมาต้องขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนชมรมที่ปั่นไปกรุงเทพนะครับแล้วก็อีกต่อไปเราก็ต้องยังดำเนินการทำอย่างนี้อีกเพราะฉะนั้นฝากพวกเราทุกคนทุกทีมนะครับในนามชมรมจังหวัดต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้สุดท้ายนี้ในช่วงปีใหม่ปี 56 เรื่องสุขภาพไม่ต้องพูดถึงของเรานี่ทั้งแข็งทั้งแรง แข็งแข็งมันเลยคูณนะครับที่เสื้อ กระทำส่วนหนึ่งครับหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ใส่ ค่าชมรมนะครับนี่ครับก็เป็นไฮไลท์ของทีมงานเหมือนกันความคิดขึ้นมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของชมรมนครศรีธรรมราช นะครับต่อไปบอกว่าถ้าเสื้อชุดนี้หมด เราจะทำเสื้ออีกชุดหนึ่งลักษณะอย่างนี้เป็น ผ้านักปั่นผ้าเสื้อของปั่นจักรยานตัว350นี่ก็ติดต่อไปแล้วนะครับถ้าท่านสนใจก็ซื้อไปกว่า คนที่รักกว่าใครก็ได้นะครับอันนี้ได้ทั้งนั้นนะครับเป็นทีมของชมรม นะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับครับเพราะฉะนั้นในปีใหม่ปี56เรื่องสุขภาพไม่ต้องพูดถึงนะครับแต่ขอให้ดูให้ดีด้วย ไม่ใช่แข็งแรงอย่างเดียวถ้าแข็งทั้งแรงมันไม่พอนะครับพฤติกรรมกว่าด้วยพฤติกรรมผมอยู่สาธารณสุขนะครับ35 ปีอยู่สาธารณสุขรู้ว่าพฤติกรรมอย่างไรเปลี่ยนยากการออกกำลังกายไม่ยากจากวิ่งมาเป็นปั่นจักรยานไม่ยากแต่พฤติกรรมการกินขวากด้วยอย่าคิดว่าเราออกกำลังกายทุกวันแต่จะไม่เป็นโรคหัวใจอย่าคิดนะครับต้องเปลี่ยนพฤติกรรมอะไรที่มันหลีกเลี่ยงเสีย นะครับ อะไรที่ดื่มมากๆก็ละเสีย อะไรที่ดูดประจำประจำก็เลิกเสีย ไอ้นั่นคือสิ่งที่บั่นทอนนะครับไม่ใช่เตือนนะแต่ว่าบอกให้ทราบว่านี่คือปัญหาของนัก จักรยาน เพราะฉะนั้นพวกเราในนามจักรยานขอให้ ดูแลสุขภาพนานๆถ้าอยู่ๆหมอพอใจว่าพี่กีศักดิ์นักปั่นของพี่มานอนอยู่โรงพยาบาลนครพัฒน์หนึ่งคน เส้นเลือดตีบ หรือว่าช็อกโดยการที่ว่า มีเกี่ยวกับไขมันในเลือดสูงอันนี้ก็ให้ระมัดระวังมีเยอะ โรควูบมีเยอะทุกคนเป็นได้หมดผมก็เป็น นะครับแต่ว่าเราพยายามป้องกันมากที่สุดและสุขภาพแข็งแรงครับเพราะฉะนั้นในปี56ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้แข็งแรงตลอดไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ